Karen's All YouTube channel.
Pu Mor Tor กันอาตดีบ้ากาว่าเว้น Pu Mor Tor นะเวโอ้รกาลนะ โอ้เดล่าแต่บาสามาสีมาคือตลอดเจ้แต่ดู เลเพียวว่าคือตลอด เลเพเวคือตลอดเลเพเลลีโคทีนะ เลเพเวเลลีโคทีเนี่ยตาตบลอญาเนี่ยเลเพเลลีโคทีเนี่ยเออบลอนาเบื่อเรียนอปลอเยนะ อาบือเกเกนอปลอปลอบลอญาเนี่ยอาน่าตบลอญาดิอาบลอญาดิปลอนอชุแต่ลอบลอเนี่ย ปลอกลอนอแต่ที่ยากว่าบือบาหรอนะคือ motto เดี๋ยวบือบาแล้วเอาไว้ได้เดี๋ยวก็เท่าเดี๋ยว บือบาเดี๋ยวเก๊ กีตัดปลอปากโคลโชโคลชามดูมาตากันเนี่ยเอ๊ะเนะ ปลอปาได้วิลี่แต่บลอญานาไว้ได้เออน่ะที่ญาเทโดโลโคลเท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 โคลอืม เทโคลวีอ่ะ ก็บ้านเลยกว่าว่าคือที่เอ๊ะได้ หูรอเดเล่ไว้ได้
Karen's All YouTube channel.
เลเวเลกว่ากจากลอ ตาอือโอปาซีเวตาเนี่ยเปลือเวกลานี่ลาเนี่ยตะโบตูลบาเนี่ยอากตืออากเยโอ้ท่านโอ้เหลือโอ้จอ อาปกว่ากว่าตาอือโอ้บือเนี่ยปาลีลีลีชุมูตาเออบาเลยบลอญายว้ามาลอตาซีลบานะ อากูกว่าที่มาเคตัวมือตะเคเลยทกลอนี่มาคีโบ ปลอยเกเกกลูเมียเกเกบลอญาเนี่ยปะโหรนาดีบุเนี่ยปาบูปาบู ก็วิสาสีผู้เดี๋ยวลอซีเวตาพี่นี่ ลอซีตาเออน่ะบลอยเนี่ยอู้เปีนี่เปียตอนกวาตาอูเฮลีบลอยเฮลีลีปาลุนะรอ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 ว้ายเอาชรา เอาวะเอารอเอา ตาเฮเฮเฮตุลญาลาอูตาอืตาอูเตระบะเตจูรัน เฮกวาลอลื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 กว่าเยน่ะพอพูมอตอบุพูมอตอจ้าอีญอนกว่าเยสิทอมีกว่าเลโอดวนาเดวเนี่ยนาราเลตัวเปิ้มาดีเลยเด้ เฮ้ที่ทอมีเออตัวปอชั่วเคลียเรียบัวกจ้าสีลอตาเดบากะเรนาเด้ เย่มาดีเลยไตตาลอตาเดตูเดบาเมว่ามาบูมาลูกิตาเดตูเดบามลอตัว เย่บามามาเร เย่น่ะมารับเวมาซีบาน่ะตัวเลโกนี่เดมูเดโกตัว เลโกนี่เดตาตัวตุลู ตาตัวตดูมาด้วยด้านปะเตจูรันตาโกนี่เดตาตัวเดโทเดชอเดชุย เดช่วยเดตโดเดญาลีเตรันอุปเตจูราดินี่หรอเตกหรือปลาลอดินี่หรอ เลโกนี่เกเกตบลอนตาให้คูให้จุยนี่บลอนญาเนี่ยเมื่อตาโจรจอลู เลพาดูนี่ คูลวยตามเมื่อตาโจรเจอท่อมาบัวลีลีคู่เวคอเออป่าเมื่อดูถอยบลอญาเนี่ย อืมคูดูหรอแต่รอซีเวตาเนี่ย อาเวตาโจรเลลีกับปาลูเนี่ยเออตาเออตัวเอ็นอ้อชั่วเคลียร์กีโบวอยูวอญอเดลือเดทาเออตัวเอ็นอาลาทาก็รอวอตีเด้อปะเตรัน อาเวมาเราที่กันนลาลา แต่มียะจูพีคอพีลาลา อาคอพีที่ปราตามอสีมอสีลาลา เออตาโซ่บอกกันนะ ตาโซ่มาโดลาลา แต่มียะจูพีคอมาลาลา อาคอมา ยะที่ปราตายะความลาลาลา มาโดนาโท โทมาโดลาลา ยาลาหูดีดาดีดาลาลา อาดีดา ยาลาเกยคลอมีดาลาลา วรนาเจ้าช่วย ช่วยมาโดลาลา แต่บลูแต่ยาโมตือทูลาลา อาตือทูยะคูซอเดเฮกนูลาลา อืมมาโดนาชอชอมาโดลาลา เยโสทอชีเป ลูวา ลาลา อาลู วาคูเซกลอเดนอดูกวา ลาลา มาโดนาช่วย ช่วยมาโดลาลา ยะกอรีรียะกอรอลาลา อากอรอปราโดยาเด กเวจอลาลา มากันนะตะโด ตะโดมาโดลาลา ยะโคโคยะ คีลาลา อากูคียะเอโอละยะโกคีลาลา เออทอบาทคอญาลีมากันนะ ญาลีมาโดลาลา ยะโคกะโมยะคีสุยลาลา อาคีสุยยะโพแคละยะนอชีลาลา ทบาพระลีลีหู อืม แต่ตีบาเวทบาลิคุปาเลยก็ปาเลยวิกีคือเนี่ยเวตาบูตาบามาดูเลยปะเตจูระเนี่ยมีกลูมีจีแกတော့ကဲတာဖူတာပူရတယ်မေဘခါတဲ့ကွန်မေဝဲစီယာအဝဲကေမနေကလူမနေချီတာဘူတာဘာနေဟဲကျူလောကျူလောကျူလောဖူမတော်ကထင်ဥထောတော်ထောတဘူဝဲဘာခေခေဘလညာနေဝီလီဘလမဘူဝီကေဟာဝဲလေပရေ ဟာဝဲလဝဲပါဟာပူဝဲပဟူရလေပါလော်ခိပဝီရဝဲတာဘူအတာဘာမေကလူမေချီပချကရဝဲတီနာ ကီပါလာဒနေတပူ ပါဝဲဝီလီနေပါချီတဲ့ပါတဲ့ကျူရတဲ့ဝဲဟာနော်ရောပကဒိုတဂါတချီတဂါတချီတဂါတချီနေကူနော်တော့ တိုရောမကောလီရာမကောလီတွေ့ဒါမနေဒိုင်ဒီချီ ပွေဘူးကွာထုတ်ပွေဘူးကွာချောတွေ့ဒါတဲ့တာမေထုံမေမာတဲ့ကူထောတော်ရောအာရောကောနေပွား မနေဒီလောဖူမောတော့เออတွေ့ကြလေမာရာဖိနေဖိနေတွေ့ တာဦးဟဲအော်ဘူအော်ဘူကဲတဲ့မာဒီနေဒီနေဒါဝဲတဲ့ဟက်တီဝဲတဲ့စာညောညရာချီ ဟဲမာဘူမာဘာကီယာတဲ့ဒါဤမာဘာဘာနေဘာတီနေဘာချကိုတဲ့နော်လိုတာကြဤတွေ့ ကူမီဘာခမီစီတဲ့ဖော်ရနေကဒါလေပွားတဲ့ ဝဲကွာကဝဲဟဟဖူမောတော့တာဒီနေဟီလောချပွားဟောချာစိတ်တာဒီနေဘာချာကုစိတ်ကိုကလောဖူမောတော့ဟဟ အာရာဖူမောတော့ကွာကွာမြေဟာညောတဲ့ဘရဟိဝဲလေအဝပနေတော့ခေပကလီယောခေါခုခုပလေတကျဲတော့ဖူမောတော့လောနခလာခလာခလာကဲတော့ဒိုခုလောကြီးတာလောရဘူးခလီတမဝပလေချူလေချူခုဝဲခေခေဝီလီယာဝီလီဘလညာနေเออบลညာနေတဲ့ကလောခုကလောချီဝဲဝီ အာဘလညာနေခဘာထုခုနာเออခဘာထုလေထုဝဲယေနာ ထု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 ဝဲနေထုဝဲဝီဘလနေကွာဘူးမဲထောလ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 ာဘူးမဲထောလာကတဲ့လေကလောနော်ချူတဲ့လဘလနေတာဒီခေါ်လောပါမီမာစေကိုဂါ กลอกลอกกลอกกลอนเออน่ะกว่าบุดบุปโลลีน่ะบุดบุปโลอากว่าตายูลอลีอาที่ญาตาโอเซลอน่ะ เอาไปกิ้วคุสุลาฮีรอ อูอูเวนกว่าตาอูเฮที่ปาลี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 บุดลอเปรโดไทยกุยลอเปเมตาอุปผูเพอรอ ผูเพอรอผูเพอโดที่น่ะอาน่ะ กลากาติลานี่ เออเวลกว่าลีอ๋อกว่าเวเวตากนี้เวอีเจเดน่ะนี่ว่าตอนนี้เจเนี่ยลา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 เนี่ย คือกว่าเราว่าที่คือตัวมือเคยเลยทกลอนี่แบบคีโบยี กลอวีเอเวกว่ากว่าเอเวเดโหรลานาดีกูต้องมาฟีเจอเวกดู โหรนี่อ้วนนี่ คุณกว่าตาอูเฮโดลีน่ะกลากลากุยกุยกว่าโอ้โหกว่าโอ้โหกว่า แค่กว่าเราตาเออกว่าเนี่ยนะเพราะมึงกอลีบือเลยมึงกอลีจ้าสีโดเนี่ย ทอมีเอออืม
Tinggal
ตีญาเกต
kali
อืมบ้ามาบูโดว่าเถอะน่ะเย้บ้ามาบูมาบูเถอะ มีมาบูบาเรแกโดตาวิตาเพลมึงกอลีโคตรกลบหรือบ้าไต และโกเนโลโดตาตาพุคาตดูนี่แค่เหลือโด และกูไม่โดปาคู่เจียวจีบลอนว่าเจียวแล้วการเล่นปาลูดูล่อๆนี่
Karen's All YouTube channel.
ตาอุมาโดลาลาเตเมยจูพีคอพีลาลาอาคอพีที่ปราตามอสีมอสีลาลาตาโซบอโดนะตาโซมาโดลาลาแต่มียาจูพีคอมาลาลาอาคอมา ยทีปราตายความลาลาลา บอโดนาโทโทมาโดลาลา ยาลาหูดีดาดีดาลาลา อาดีดา ยาลาเกยคลอมีดาลาลา บอโดนานาจ่อช่วย ช่วยมาโดลาลาเตบลูเตยาโมเต ทูลาลา อาเต ทูคูเซกลอเดเฮกนูลาลา มาโดนาชอชอมาโดลาลาเยโสทอชีเปลูวาลาลา อาลูวาโคเซกลอเดนอดูกวาลาลา มาทาเลยนี่ตาลุโคกลานี่ตาลุทีตะคลือมาหอดี อาเคตัวมือปะกาปลื้มนะว่ากอปะอือกอปะอือกอปะอือมาเนาะโอ้ยลานี่นักวัตตาโพคาปะผือเบื่อเนปะลาแวปลีมือชั่วบูนี่เอาว่าปัด ลอคุกี้แวลอขี้หลักเลยรอกระกระ กระกระบาพลาวหอระท่า อะไรนี่
Leva
อืมฮะ ล่อเวลาบีปลาหุ่นนี่ตาอุตาโซตากาผ้าปลาจิ้วเหลือกะ ว่าเป็นยูแล้วตาอุพ่อขาดบ้านเนี่ยหลบปืบเพลยสารเลกูนี่ คุณหนูชี้เวเลยก็บ้านนี่ สวาสีตนี่บาตานอตมีละบลอน อ่ะสีเวที่นบาเตะ สีเวลมาปื แต่นี่บากลูแต่นี่บาจีตานอ มีวัน กว่าลูตาบ้าปาลอบาเกลมกอลีมีน กว่าลูตาบุกบาจีบาตกเตอบ้านนี่ อืม เอาเวลาเตอนี่บาเลยสีเวหามาปื้มนั่น เด็กเสียงอย่างดูตีวินี่อ๋อ Pu Mor Tor Pu Mor Tor เดี๋ยวด้าน